อะไรอะ
ฮะไปเร็วอย่าบอกนะว่าซ่อนอะไรไว้อยู่อ่ะ
ไม่มี
อ๋อรู้แล้วเมื่อกี้ไปจัดระเบียบมาใช่ไหม
ไม่นี่มันเรือดำน้ำนี่
ฮะ ทำไมวะ
เราไปดำน้ำไง
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย เดี๋ยวเธอตัดเปียก
อ้าว
เฮ้ยแมงกะพรุนนะ
แมงกะพรุนว่ะ แมงกะพรุนใหญ่มากอ่ะ
เออ
โห
อ้าวตอนแรกก็นึกว่าคนเว้ยนึกว่าเป็นสีชูชีพ
ไม่ใช่วะ อยากร้องไห้เลย
เฮ้ยอะไรกลัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันกลัวทำไมอ่ะ กลัวบ้าเลยวะ อ่อนเลยอ่ะ มีเคล็ดลับยังไงในการหายใจให้มันในนี่ไหม
เขาบอกว่าให้เป่าออก
โอ้ยนุ่มอยากไปแบบนู้นแล้ว
โอ้โห เมื่อกี้ได้ยินเสียงเฮลั่นกันเลยพี่
แสดงว่าเขาเฮอะไรกัน
ฮะ
เขาเหยียบเท้ากันเหรอ
ไม่ใช่เขาตกหมึก
เขาได้ปลาหมึกใช่ไหม
ใช่ครับ เนี่ย
โอ้แล้วเมื่อไหร่เรือเราจะ set up เสร็จสักทีเนี่ยรอนานแล้วเนี่ย
ใช่ครับ พี่เขากำลัง register มันอยู่
อะไรวะ register อะไรวะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
register อะไรวะ อะไรวะ
เออ
ฮะ
เออเพิ่มไฟเพิ่มไฟ
โอ้นี่ ไฟพี่นี่ไม่เปลืองเลยนะ เขาเป็นหลอดตะเกียบเลยทีเดียว
อะไรตะเกียบเลย
ตะเกียบตะเกียบ
พี่ครับเออแล้วทำไม เออเรือของคนอื่นเขามันเป็นอย่างเงี้ยไฟมันเยอะ
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ตอนนั้นคือเขาเอาแผงกลางเรียบร้อย
อ๋อของเราก็มีแกะกลางใช่ไหมฮะ
กลางได้ครับ
กลางได้ใช่ไหมครับ
อ๋อกลางอย่างนี้เลย
แบบกลางเรือใบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ได้เดี๋ยวกลางให้ดูครับ
ครับ
นี่
อ๋อเดี๋ยวกลางมาเลยใช่ไหมฮะ
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะพี่
ห้านาที
ห้านาที
ห้านาทีใช่ไหมฮะ
ช่วยอะไรไหมครับ
ลงมาเลยลงเลยครับ
จริงเปล่า พี่นี่เป็นช่างไฟด้วยปะเนี่ย
ก็เรียนช่างไฟมาครับ
โอ้เรียนช่างไฟเหรอครับ
วิศวะวิศวะ
เรียนวิศวะเหรอ
โอ้โหพี่จบวิศวะมาเหรอเนี่ย
วิศวะวิศวะ
วิศวกรนะ
ไป พูดจริงพูดจริงวิศวะไฟฟ้า
พูดจริงๆเนี่ยพี่
เนี่ยพูดจริงๆโอ้โห
แล้วมาหาปลาเนี่ยนะ
เฮ้ยเขาอาจจะใช้ภูมิปัญญามาอันนี้
เป็นชาวประมงเนี่ย อ๋อ
การเรียนมาช่วยในการประกอบอาชีพใน
ใช่แล้ว
โดยการอะไร
การต่อไฟ
ต่อไปนะเรียนวิศวะเรียนต่อไปได้เองเหรอ
เออ เรียนวิศวะเขาเพื่อต่อไฟเลย
ดูมัน
โหเหมือนไฟงานวัดเลยอ่ะ
โหมีกลางแล้วอ่ะกลาง เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวฝั่งนู้นยังเพิ่งกลางเยอะเพราะว่ามันยังติดบ้านอยู่
อ๋อ
โหแล้วไฟดวงนี้ไฟเอาไว้ทำไมครับ
ไอ้มันเหมือนสปอตไลท์อ่ะ เวลาเราทำอาชีพก็เราต้องปิด
ปล่อยไว้
เฮ้
ไฟ ปิดปิดไฟทุกข้างเลยให้หมดเลยเหลือดวงนี้ดวงเดียวเพื่อที่
ย ครับ
อ๋อ
จะให้ปลาหมึกมารวมตัวกัน
เวลาเข้าจริงๆใช่ไหมพี่
ให้ปลาหมึกมารวมตัวแค่ดวงนี้ดวงเดียว
อืม
แค่เปิดแค่ดวงนี้ดวงเดียว
อืม
ครับผมเพราะว่าเราไปไดปลาหมึกประมาณสัก สามชั่วโมงเวลาที่เขาทำประมง สามชั่วโมงอ่ะ
อะไรวะ
ว้าว
อะไรวะ
ไม่รู้
ไปผ่อนผ่อนน็อตให้พี่หน่อยนะ
ไหนครับ
นั่นอ่ะ
น็อตอะน็อตในตัดอะ
ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนี่ข้างนี้ดิเออ
โอ้โห
เอา
โอ้ยแตกแตก แตก อ๋อ
เก็บคันใดก่อนนั้นเก็บ
โอ้ย
เอากลางไปกลางไปเลยแล้วก็กลางให้สุดแล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไปใหม่
กลางสุดนะครับ
ข้างนี้ก็เหมือนกันนะพี่
มีเชือกอยู่ครับ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อันนี้อันนี้อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว <laughs> แก้มั่วหมดเลยทีเดียว
เนี่ยแก้ไป
ใช่ โอ้ยเขาเฮกันอ่ะสงสัยได้ อีกตัวหนึ่งแล้วมั้ง
แสดงว่าปลาหมึกเยอะใช่ไหมพี่ช่วงนี้
ก็ไม่เยอะนะแต่พอมีพอมีนิดหน่อย
ตัวใหญ่เปล่า
ใหญ่บ้างเล็กบ้างครับ
เออ
อันนี้แน่นนะ
ครับ
แล้วเราเตรียมหม้อต้มไปหรือยังพี่
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ้าวแล้ว
เตรียมน้ำจิ้ม
อ๋อแสดงว่ากลับมากิน
กินในเรือ
แสดงว่าคุณพี่ครับกินสดๆเลยใช่ไหมพี่
ที่บ้านอะ
สดๆในเรือ
แบบว่ามันกำลังดิ้นๆอยู่แล้วก็แบบมาคลอก
กล้ากินก็กินได้ครับ
อย่างนี้ โอ้โห นี่ไงพี่ เดี๋ยวคุณพี่ครับคุณพี่ต้องกินปลาหมึกแล้วคุณพี่ต้องทำเป็นแกล้งเอาปลาหมึกกัดปากนะครับ
ให้ปากเจอเหรอ
ให้ปากเจอเล่นๆนะฮะ
แค่นี้ก็เจอพอแล้วโดนไอ้แมงกะพรุนเนี่ย
เฮ้ยไปทำอะไรมาหน้าใสยังครับพี่
ฮะ อะไรเล่า แล้วยังไงต่อฮะเสร็จแล้ว
ไปพร้อมแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ไปครับ
ออกเรือเลย
แต่ว่า
ก็เหมือนเมื่อเมื่อตอนกลางวัน
ไงฮะ
แก้เรือ
แก้เรือ
ครับ
พี่บอกว่ารอน้ำจิ้มก่อนเหรอพี่
อ๋อใช่ลืมลืม
โอ้โห
อ๋อน้ำจิ้มเหรอ ต้องยังไม่ต้องแก้ใช่ไหมพี่
ยังยังยังรอแป๊บนึง
อืม
อืม ครับโอ้โห นี่คุณพี่คุณพี่เป้งครับนี่ครับ
คุณพี่เหรอฮะ
นี่คืออุปกรณ์ครับพี่
มีอะไรบ้าง
อุปกรณ์ในการตกหมึก
ไม่ใช่ละต้องเป็นเบ็ดอะไรอย่างงี้ไหมอ่ะ
อะไร
นี่มาเดี๋ยวสอนมีตรงนี้เลยดีกว่าเดี๋ยว
อ่าได้มา
จะได้ง่าย
สอนกันเลยใช่ไหมพี่ ยังไง
สอนเบสิกในการตกหมึก
โอ้โหนี่ไงพี่เรือกำลังจะออกแล้วครับพี่
เออออกแล้วโหรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยฮะ
ใช่ ไม่นึกเลยนะเนี่ยนี่เป็นความใฝ่ฝันอันสูงสุดเลยใช่ไหมครับพี่
อ่าไม่ขนาดนั้นหรอก
โอ้ อะไร
ไม่ได้ขนาดนั้น
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยดูตื่นเต้นว่ะเห็นไหม
ตื่นเต้นมากเลยอะ
โอ้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว ไม่รู้ว่าเราต้องไปอยู่ตรงนู้นนานขนาดไหนนะตรงกลางกลางน้ำ
เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงครับพี่
เวอร์ไปเวอร์ไป
อะไร นึกว่าแบบ
นานไปหน่อย
ไปเช้าไอ้ไปดึกๆอะตอนเช้าให้กลับอะไรอย่างงี้
โอ้ ไปแค่นี้กลับ เท่าไหร่ก็ได้
เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้เราได้ยินเสียงเฮลั่นอะไรกันแล้วอ่ะพี่
แสดงว่าเขาก็ได้ปลาหมึกกันแล้วแน่นอนใช่ไหม
แสดงว่าหมึกเยอะ เป้าหมายของเราวันนี้คือ
ไปแซวสาวเรือโน้น
เฮ้ย ไม่ใช่ตกหมึกสิ
อ๋อ
ผมกล่าวว่าผมจะทำให้ได้สัก ห้าหกกิโลพอแล้วอ่ะ
โอ้โห แม่เอาคุ้มเลยทีเดียว
ฮะโอ้โห ระดับนี้ละ
ห้าหกกิโลเลยอะ
เออ
วันนี้ต้องกินปลาหมึกจนเบื่อไปอีกนาน
ใช่ครับเอาให้เอียนกันไปข้างหนึ่งเลย
ท้องจะเสียวเนี่ย
แต่ว่าเนี่ยนะแต่เป้าหมายตอนนี้ของเราก็คือ <laughs> เมื่อกี้ได้ยินเสียง สาวๆอยู่แถวนั้น เฮ้ย เห็นปะเขาทักทายตอบกลับด้วย
อ่า อ่า
แต่ว่าเขามีใจให้เรา
โบ๊ทไอวิว
โพสไอวิว เอาเทียบลำนี้เลยนะพี่
ไอ้แมงกะพรุนไฟ
ฮะ
คือพูนไฟ
เฮ้ยจริงป่ะเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเอาขาจมลง
เฮ้ยพูนไฟ จมทำไมเล่า
บ้าโอ้โหก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง นี่ไงเมื่อกี้โอ้โหนี่ อ้าว มีผู้ชายมานี่หว่า
เอาไปเลยครับมีผู้ชายอยู่เยอะ
อ้าว อ้าว ทำไมผู้ชายอยู่เยอะจัง
อ๋อ ไหนได้ปลาหมึกเปล่าครับ ไหนโชว์หน่อย
กินหมดแล้วใช่ไหม อะ โอ้โห
แบ่งสักตัวหนึ่งสิ
นี่ นี่เป้าหมายกี่กิโลครับเนี่ย
โอ้
ได้ได้มาหกเจ็ดตัวแล้ว
โอ้
หกเจ็ดตัวแล้วโอ้โห
นี่ลำนี้ใช่ไหมที่กรี๊ดกันใช่ไหมฮะ
โอ้ ลำนี้นี่เองแหม
ได้เยอะเราจึงกรี๊ดกัน
อ๋อ
อืม
เอาแซวดิ
ฮะ
แซว
เซลไม่ออก แบ่งไหมสักตัวสองตัวสิครับ แม่ เซลไม่ออกเลย
เอา
นี่ไงแมงกะพรุนไฟอ่ะ ลองจับมันขึ้นมาดิ
เรื่องอ่ะ
ฮะใช่ป่ะพี่แมงกะพรุนไฟใช่ป่ะครับ โอ้โห
มัน กัดปากเขาใช่ไหมโดน
โอ้โห นี่ถึงกับจะล้างแค้นกับเผ่าพันธุ์ของมันเลยเหรอ
โหด เฮ้ย เฮ้ยไม่ดีเว้ยถ้าสมมติว่ามันปล่อยพิษลงเอ้ยต่อยพิษลงอันนี้ใช่ไหม
นี่เว้ย ใช่ครับ
แล้วเราก็ไปตักปลาหมึกอีกอ่ะ <laughs> เราก็กินเข้าไปก็โดนอีกอ่ะ
โอ้พี่ฉลาดล้ำโลกเลย โอ้โหสวัสดีครับ ทำไมเงียบกันจังเลย
เดี๋ยวปลาหมึกตื่น
ทำไมเงียบกันจังเลยฮะ
ได้ ได้ยังได้ยังได้ยังครับพี่
อ๋อ ได้ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ไหนโชว์หน่อยครับตัวใหญ่ไหมพี่ฮะ
กี่ตัวแล้วครับ
ได้ตัวใหญ่ไหมครับ
สี่ตัวแล้ว
สี่ตัวแล้วพ่อกินเหรอเนี่ย
โอ้ย
<laughs> เรือเพียบเลย
<laughs> พอกินไหม
มาเป็นครอบครัวเลยทีเดียว
โอ้โหย้ายแพ้นะ
อ๋อ
เรือลำนู้นได้หกตัวแล้วครับ หกตัวแล้ว เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอามาแบ่ง <laughs> โอ้ยยังไม่ได้สักตัวเลย นี่นี่เป้งเป้ง
โอ้โห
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 ตายตาย โดนในตัวอย่างงี้
เนี่ย รู้ซึ้งแล้วอ่ะมาเล่นทะเลแล้วแบบกลัวแมงกะพรุนเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ เนี่ยแหละเออโหเยอะมากเลยอะ
โอ้โห ปลาหมึกเหรอ
แมงกะพรุน <laughs> ยังไม่เห็นหมึกสักตัวเลยพี่ <laughs> มันอยู่ไหนกันน่ะเนี่ยเนี่ยเป้ง โอ้โหไม่ทันน่ะ
เฮ้ยขอตักจะดีไหมอ่ะเพราะว่าเราเอาไอ้นี่ตักนะพี่ตักได้ไหมเนี่ยตักได้ไหมแมงกะพรุนอ่ะ
นี่ไง
ถ้าถ้ามันติดแมงกะพรุนมันจะหนักเลยนะถ้าว่าเวลาเราวิ่งอ่ะ
แต่ว่าเราเอามาช้อนปลาหมึกแล้วมันจะมีพิษอยู่ในนี้ไหม
มันก็ยังคันๆนิดหน่อยถ้า
เอาละไม่เอาละไม่เอาละ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาละ
นี่อ่ะโหเยอะแยะเลยอ่ะ รอดไปนะเองวันนี้อ่ะ
รอดไปนะเอง
เฮ้ยขากลับก่อนดีกว่าเออ
เออ เดี๋ยวรอให้ข้าอิ่มก่อนแล้วกัน
เออ
เออเออ
เอออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห นี่เรากำลังไปสู่ ทะเลลึกใช่ไหมเนี่ย
ไปเลยไปเลยวู้ว้าวกลัว
อืมโห ถ้าลองปิดไฟดูเราจะพบกับความเงียบสงบของท้องทะเลพี่
เฮ้ย อะไร
มองเห็นพระจันทร์แล้วอ่ะ
คิดถึงใครอ่ะ
ทำให้ ทำให้พี่คิดถึงใครครับ
ไม่เลยครับ
ผมอ่ะคิดถึงพ่อและแม่ผม
<laughs> ที่อยู่บนดวงจันทร์ใช่ไหม
ไม่ใช่ อ๋อที่อยู่ที่บ้าน
โอ้เสียใจด้วยนะที่ท่านต้อง
เสียใจอะไรเรายังไม่เป็นยังไม่เป็นไรเออ
อ้าวอะไร
โห ผมคิดว่าถ้าผมพาครอบครัวผมมานะผมคงมีความสุขอะ <laughs> ดูสิ ยังมี ผู้คนแอบตกหมึกอยู่นู่น เออ เขาไปตกกันไกลจังเนาะ
เราก็ไปไกลเหมือนกันนะ
นี่ไงเรากำลัง
ตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีแบบลิฟต์เลยอ่ะเห็นไหม
นะ เออ เรากำลังล่อหมึกอยู่รู้ปะเฮ้ยรู้สึกอะไรปะวู้ วู้ วู้ เฮ้ยเฮ้ยมันว่ะ
เอาละ
เอาละเริ่มละ
อีกหน่อยก็จะเมาเรือละ
จริงเหรอ
เออจริง
เฮ้ยเราต้องก่อนที่จะเมาเรือเทคนิคก็คือเราต้องโยกไปตามเรือ
จริงเหรอ
เพื่อให้
เป็นหนึ่งเดียวกับเรือ
ใช่
เหมือนเล่นเรือไวกิ้งเลยอ่ะ
เออ อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ดวงจันทร์อยู่ตรงนี้นี่หว่าทำไมเคลื่อนตัวมาเร็วจังเลย
มันก็เดินก็เรือมันเคลื่อนที่ไง
โอ้ยแต่มันว่ะ
เอาแรงๆเลย
แรงๆเลยเพ่แรงๆเลย
เออนั่นแหละพี่ แบบนั้นแหละเออแบบนี้แหละ
โอ้ยนี่แหละ
แบบนี้แหละ
โอ้ย
โห
โอ้
เหมือนเล่นเรือไวกิ้งเลยเนี่ย
โอ้โห นี่เขาเรียกว่าการ เดินเรือผ่านระนาบคลื่นนะพี่
ว้า ว
เขาวิ่งตัดคลื่นเลยโอ้โห
ใช่ผ่ากระแสน้ำเลยทีเดียว
แต่เขาบอกว่าเครื่องยนต์อะมาจากเครื่องยนต์รถอีซูซุ โหแซงว่า
หมายถึงรถอีซูซูนี่คือรถกระบะเหรอ
ใช่แสดงว่าเขาซื้อรถอีซูซุมาแล้วเขาถอดเครื่องออก
อ๋อแล้วก็ทิ้ง
เอาตัวรถทิ้ง เออแล้วมาใส่เรือเนี่ย
อ๋อ เขาก็โง่ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ว่า
ไปเลย วันนี้คิดคิดแบบสภาพแบบว่ามีลมพายุกำลังมา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้โห
เฮ้ย
จับเสากระโดงเรือไว้
นี่ไง กางใบออกเอาแล้วใบอยู่ไหนวะ โอ้
ว้ายเสียวเสียว วิวเนี่ยนั่งตรงเนี้ย
เออรู้สึกวิววิวดีจังเลย หันหน้าออกดิ โอ้โห
ว้าว
แมงกะพรุนโอ้เสียวอะไร
คนมันเลยพี่
เฮ้ยมันว่ะ
พี่ไม่ตกหมึกแล้วอ่ะขับเรือแบบเมื่อกี้อีกได้ไหม
ขับเรือเล่นเถอะพี่
เอาไว้แบ่งคนละครึ่งเว้ย
มาเฮ้ย
เดี๋ยวทอดสมอก่อน
พี่ครับ
เออขยับมาหน่อย
พี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะทอดสมอให้ครับมา
เฮ้ยมีน้ำมันเหรอ
ฮะ เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ระวังเลยเกี่ยวขาไม่นะลงไปทั้ง เดี๋ยวปลดออกมาก่อน
อ่า
ปลดไอ้
ปลดครับพี่
แล้วก็เอาเนี่ย
แล้วไงฮะ เอาเหล็กออก แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็จมไปเลย
เอาแล้วหย่อนลงหย่อนหย่อน
อ่า
ไม่ต้องโยนหย่อนไปเรื่อยๆก็ได้
โอ้ อ่าย้อน
ต่อเลย
เอาสุกหรือไม่สุกพี่
ไม่ได้ทอดอย่างนั้นเอาเกรียมๆแล้วกัน
อะไร
ปุ๊บเลยปุ๊บเดียวเลย
เฮ้ยโอ้โหลึกมากเลยนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ยังไม่สุดอีกเหรอ
ไปหย่อนนี่ ครับอ้าว
สุดละแปดเมตร
โอ้โหไม่ลึกนะเนี่ย
ปล่อยถูกก่อน
ครับ โอ้ย โอ้
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปนั่งตรงฝั่งละฝั่งละคนก่อน
ทำไมครับพี่
เรือมันจะไม่โค้งเลย
อ๋อ
เรือมันจะทรงตัวดีกว่า
โอ้เหรอครับโอ้โหเฮ้ยเริ่มเมาเรือแล้วว่ะ ลืมโยก
อ๋อเออเออเออไปไปนั่งตรงนู้นไปตรงนู้น
ข้างละคนข้างละคน แถวนี้ก็ได้เนี่ยแถว
อ่า อ่า
โอ้พี่ครับ อันนี้ถึงที่จุดตกหมึกแล้วใช่ไหมฮะ
จุดจุดไคลแม็กซ์กันเนี่ย
ไคลแม็ก
จุดไคลแม็กเลยฮะ
เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเนี่ยพี่ความจริงอะเราไม่ต้องตกหมึกกันก็ได้พี่
ทำไมอะ
เราแล่นเรือไปเรื่อยๆอะสนุกดี
โอ้ไวกิ้งใช่ไหม
ไปทางนู้นดิ
กลับแล้วกลับแล้ว
ทำไม
กลับแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมถึงรีบกลับล่ะพี่โหยังไม่ได้หมึกสักตัวเลย
ทำไมอ่ะ เรือมันโค้งไหมอ่ะพี่
ทำไมถามคนสอนสมอ เนี่ยคนสอนสมอ
โอ้โหแม่งจะอ้วกว่ะ
ดึงย้ายถูกเรือย้ายถูกเรือ
โอ้โหเต็มเต็มมา
อีกทีไหม
อ๋อ
อ่า เรียบร้อยครับ
วางไว้อ่า
โหแต่มันยิ่งกลางทะเลยิ่งลมแรงใช่ไหมครับยิ่งคลื่นแรงเหรอพี่
ยิ่งนอกก็ยิ่งแรงแรง
เหรอฮะแต่ว่า เออคือออกมาข้างนอกเพราะว่าอันเนี้ยปลาหมึกมันจะเยอะกว่าเหรอหรือยังไงครับพี่
มันก็เป็นจุดที่ว่าเราตกประจำ
อ๋อ
ตรงนี้ดีดี
เหรอฮะ
เฮ้ยตรงนี้เหรอลองลองอีกสักแป๊บนึงไหม
ไม่ก็เดี๋ยวในนู้นก็มีเพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยมันทีมันปลาหมึกมันจะวนไปเวนมาเหมือน
เหรอฮะ
นี่แหละมันจะว่ายเป็นมุมนู้นเป็นมุมนี้
แต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่ประจำที่แต่มันก็วนไปวนมาแต่ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นเส้นทางของมัน
ใช่
ใช่ไหม
ตรงนี้พี่คิดว่ามันดีว่างั้น
แล้วก็ตรงนี้ดีแล้วก็มาเอาออกเรือมาตกตรงนี้ประจำ
อ๋อ
คือเป็นที่ประจำของที่เราพาแขกนักท่องเที่ยวก็มาตกประจำแถวนี้
อ๋อ
นี่คือจะได้กัน
เงียบสงบก็แถวเนี้ย
ก็สบายสบายแต่วันนี้ดันขึ้นลมแรงเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ไป
ไปข้างในกันดีกว่านะฮะไป
มุมดีกว่า
แรงๆนะนะเพ่
โอ้โห
โอ้ โอ้
รอเลยรอเลยรอเลย
รอเลย ฮะ
อ๋อเขาบอกว่า
มานี่ก็ได้
มองนี่ก็ได้ไปนู่นก็ได้หรือว่าจะไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดหรือว่า
ไม่ใช่อันนี้มันเยอะเกิน
อ่ะ ว่าคนใต้เขาพูดเร็วไงเออ
อ่ะเหรอ โอ้
อ่ะ
ครับ
นะก็
นะอืม
เรามาที่เนี่ยเพราะอะไรอะหนุ่มก็
เออ ฮะ
<laughs> รู้อยู่แล้วนะเพราะว่าตรงนั้นอารมณ์มันแรงมากเลยคลื่นมันเยอะ
ฮะ ใช่ครับ
แล้วแบบว่าถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นมันก็จะแบบเวียนหัวเรามากค่ะเราก็เลยว่าเปลี่ยนที่มาอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ
ใช่เนาะ โอ้ ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นเส้นทางผ่านของปลาหมึกเหมือนกันเนาะ
อาจจะได้มากหรือน้อยก็ก็แล้วแต่
ใช่ หัว
ในหัวเหรอครับ ผมก้อยครับ
อะไร
อะไรไม่รู้เหมือนกันหัวกับก้อยอะไรก็ไม่รู้อะ
อะไร ระวังเท้านะครับ เท้านะครับพี่
เฮ้ยได้ฮานะได้หนึ่งฮา เอ้า
เฮ้ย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 
นี่ไง นี่ไง
อืม เฮ้ย ในที่สุดก็ถึง จุดพักจอด โอ้
ไม่เห็นสงบเลยอ่ะ
ผูกเรือครับพี่
ผูกเรือกับอะไรครับ
เนี่ยครับ
ไปหน่อย
นี่ใช่ไหมครับคือจุดที่เราจะพักตกหมึกกัน ใช่ไหมฮะ
ที่ตกหมึกเรียบร้อยมาถึง
โอ้โห
มาถึงเรียบร้อยครับ
คลื่นแรงไปหน่อย
ใช่ครับ
ย้าย
โอ้ยนี้เราก็ได้อดได้ปลาหมึกตัวใหญ่เลยดิอย่างเงี้ย
ใช่
ในนี้ก็มีใหญ่ครับ
ผมอยากได้
เมื่อกี้เห็นไหมที่วิ่งเรือผ่านมา
ครับ
เห็นตัวหนึ่ง
โอ้โห
อันนั้นถือว่าใหญ่แล้วเหรอ
โหเหรอพี่
ไม่ใหญ่ปลาหมึกไข่ครับ
เฮ้ยพี่ผมอยากได้หมึกยักษ์อะไอ้ที่หนวดใหญ่ๆอะแบบ
อ๋อ หมึกทาโกะนะ
เออหมึกทาโกะอะมีปะ
มีครับแต่ว่าต้องแถวข้างในเมืองอ่ะในห้างอ่ะ
อ้าว
อ๋อ
หนึ่งฮา โอ้พี่เล่นมุกไม่ได้
อะไรไงแล้วสอนผมตกหมึกไหมเนี่ย
พี่สอนปะครับ
หรือว่าก็ basic basic เลยป่ะก็ยกขึ้นยกลงป่ะ
พี่ครับมาครับมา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 เดี๋ยวผมจะสอนพี่เองมา
เอาเอาให้ไปอันหนึ่งก่อน
วิถีชีวิตของชาวประมง พวกเขาต้องออกทะเลเพื่อมาดำรงชีพ วิถีชีวิตเหล่านี้ เราอาจจะยังไม่คุ้นเคยมากนัก แต่ผมกล้ารับประกันเลยว่า มันไม่ได้สบายอย่างแน่นอน
หมึกครับจะชอบแสงไฟที่สะท้อนแสงใช่ไหมฮะขอเกี่ยวหมึก ตัวหนึ่งประมาณตัวละกี่โลครับ ไอ้บ้าเอ้ยนึกว่าได้ ที่อยากได้ติดขอบเรือเนี่ยทำไมเขาเฮกันแล้วอะ
แม่กรีดเราละสิแม่
เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้ว เย้ กัดเลยกัดเลยเป้งกัดกัดกัดโชว์หน่อยดิเฮ้ยแมงกะพรุน
เฮ้ยติดอีกแล้ว
แมงกะพรุนเฮ้ยว่ายได้ด้วยว่ะเฮ้ยขยับมันยังดิ้นอยู่อะ ทำอะไรวะ
เอาไอ้นี่ออกพลาสติก
แกะพลาสติกครับโอ้ยเฮ้ย
โอ้ยอร่อย
โอ้ ยอร่อยจังเลย
เลยอ่ะโอ้